ครับ สวัสดีครับ มาเจอกันอีกแล้วนะครับกับ Boonchoo Channel ครับผม พี่น้องครับมื้อนี้คลิปนี้กะสิพามาเบิงมาเอาที่เด็ดจากหรรษาฟาร์มเป็น งัวชุดใหม่สุดโตเลยนะครับพี่น้องครับมื้อนี้มีมาใหม่หมู่เก่านี่ไปหมดแล้วนะครับพี่น้อง กะถ่ายคลิปอยู่นี่เป็นวันอาทิตย์ที่ 28นะครับเด้อเดือนกันยาครับผมเอาจะสิ้นเดือนแล้วกะสิพามาเอางัวงามครับมื้อนี้นี่ที่เด็ดอยู่ที่นี่นะครับแม่ลูกคู่นี่แหละครับพี่น้องครับหนังย่างหนาและลูกโตแม่พร้อมนะครับแล้วก็มีหมู่มาใหม่ผู้ใดบ่ทันหมู่คลิปที่แล้วนะครับเนาะนี่มาอีกแล้วนะครับ มีหลายอยู่เด้อครับพี่น้องพิกัดอยู่ที่ บ้านเปลือยตำบลหนองโกอำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคามนะครับพี่น้องครับนี่คู่นี่ที่เด็ดถ้าเบิ่งราคากันแล้วกันผมท่านในหูจักโตดอกนี่หมูหนาๆช่างนี่ก็มีให้อีกอยู่นะครับเนาะเอาจังค่อยๆเบิ่งนะครับพี่น้อง หางวดไปเลี้ยงกับมาเอานะครับ มื้อนี้ กสิจัดโปรให้คือเก่าสำหรับ ก่อนอื่นไปทักทายกับท่านน้องแตงครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
จ้ะ
น้องแตงมีมาใหม่อีกแล้วเนาะ
แม่นค่ะ
ฝากเบอร์โทรนะครับ
063-731-4035 ค่ะ Facebook หรรษาฟาร์ม ID ไลน์เบอร์โทรศัพท์เลยค่ะ
ครับผม
จ้ะ
การรับประกันยังก็คือเก่าหมดเนาะ
แม่นค่ะสากลทั่วไป
ครับผม บ่เสียเวลาครับตัวแรกเบอร์หนึ่ง
จ้ะ เอาเนี่ยค่ะเอาเบอร์หนึ่งเอาโตนี้ก่อนก็ได้เดี๋ยวแยกเป็นโตให้ก่อน
เอา แยกเป็นตัวก่อนนะครับเดี๋ยวคู่นี่แหละพี่น้องต้อสิแยกเป็นเบอร์ให้ผู้ใดอยากจะยกช่างพิเศษนะครับเป็นงัวสาวน้อยนะครับพี่น้องกะสิอายุประมาณจักเดือนน้องแตงตัวนี้
ประมาณ4 เดือนค่ะ
4 เดือนลูกของพอได
โตนั่นลูกช็อกโกแลตค่ะ
ลูกช็อกโกแลตเด้อครับพี่น้องมีใบให้สุโตเนาะ
ค่ะ
ส่วนสูงประมาณเท่าไหร่
สูงกับเมตรกว่าๆเนี่ยแหละค่ะ
นี่เมตรกว่าเลยเด้อครับ
จ้ะ
เอาแตงเปิดเท่าไหร่
7,900ออกค่ารถเองค่ะ
7,900ออกคารถเอาเด้อพี่น้องเด้อ
จ้ะน้องบ่ทันเป็นเชือกปานใดเด้อค่ะ
น้องบ่ท่านได้เป็นเสือกครับพี่น้องแต่ว่าสีนี่ดีอยู่โครงสร้างแข้งขายาวดีโบดแล้วก็นอกก็เริ่มจับแล้วพี่น้อง7,900ผู้ใดหาแบบนี้อยู่ก็เอาไปเลี้ยงเอาพี่น้องครับนี่ 7,900ตอนนี้ยังบ่มีเด้อครับพี่น้องเด้อ เบิ่งมุมนี้ก่อนเป็นงวดแดงโบดนะครับสีค่อนข้างที่จะแดงเข้มดีนะครับ นี่สีข้างขวากับบัวปานบัวด่าง นะครับนี่แหละ 7,900นะครับอันนี้เป็นเบอร์หนึ่งนะพี่น้อง เบอร์หนึ่งถ้าอยากจับคู่ใช้ก็เบอร์สองเดี๋ยวมีให้นะครับพี่น้องครับ เบอร์หนึ่งเบอร์แรก ถึกใจป่ะพี่น้องจากหรรษาฟาร์มเอ้า นี่ ตอนนี้ไม่มี เอาแค่นี้แหละครับพี่น้องเดี๋ยวไปเบิ่งตัวต่อไปเลยตัวที่2นะครับ
ตัวนี้ค่ะ
ตัวนี้นะครับอันนี้เป็นเบอร์2ด้วยพี่น้องแต่ว่าผู้ใดอยากจะเอาคู่กันเนี่ยเดี๋ยวมีโปรให้ ตัว2นี่ค่อนข้างที่จะหนาลึกดีนะครับพี่น้องครับน้องเป็นลูกพ่อใด
ตัวนี้เป็นลูกอันดามันค่ะ
น้องอายุจักเดือนครับ
อายุก็ได้จะเข้าหาเดือนค่ะตัวนี้
จะเข้าหาเดือนอายุใกล้เคียงกันกับตัวเมื่อกี้
จ้ะ
ตัวนั้น 7,900 ตัวนี้เท่าไหร่ครับ
7,900ออกค่ารถเองคือกันค่ะ
7,900 ออกคารุดเอาคือกันนะครับพี่น้อง
จ้ะ
บัดนี้ยกคู่ละแตงคู่นี่
ถ้ายกคูเอาไปโตละ7,500ค่ะ
ก็ คู่นี้15,000เด้อครับพี่น้องครับเบอร์1กับเบอร์2นี่ครับผม
จ้ะ
เป็นงวดแดงโบดคือกันนะครับตัวนี้ก็ได้ นี่ เดี๋ยวมันช่วยสิผ้าเบิ้ง นี่ตัวนี้ค่อนข้างที่จะอ้างๆนะครับเนาะ ขาดำนะครับเบิ้งแนวหลังนะครับ นี่นะครับเด้อ เบิ้งด้านซ้ายเดี๋ยวให้เบิ้งทั้งสองตัวนั่นแหละกับตัวอยู่ฝั่งข้างหลังตัวแดงๆนะครับผมนี่แหละคู่นี่15,000เด้อครับพี่น้อง15,000นี่ก็ออกคารถเองมันบ่แต่ง
แม่นค่ะ
ออกคารถเองนะครับพี่น้องครับโบด ตัวนี้ เงาหางกับกลมใหญ่ดี นะครับ 7,900งัวบ่มีตำหนินะครับเนาะ ไม่มีตำหนิ นี่ นี่นะครับ ตัวแรกตัว2เบอร์ที่3แตงเจ้าตัวใด
เอาตัวนั้นค่ะ
เบอร์ที่3เอาตัวนี้นะครับพี่น้องครับ
จ้ะ
ตัวทั้งหลังผมเดี๋ยวผมหมุนกล้องจังหน่อยกัน อึ๊บนี่ ตัวที่3ตัวนี้น้องจักเดือน
ได้8 เดือนแล้วค่ะ
8 เดือนในลูกของพอใดครับ
ตัวนี้ก็ลูกของล็อกกี้ค่ะ
ลูกของล็อกกี้นะครับพี่น้องสูงเท่าไรแตงนี่
จ้ะ สูงกับประมาณ125ค่ะ
อันนี้ใส่ประมาณ125นะครับพี่น้องครับก็ใส่ค่อนข้างที่จะใหญ่ขึ้นมาอีกตัวนี้แตงเปิดเท่าไหร่
ตัวนี้9,500ออกค่ารถเองค่ะ
ตัวนี้ก็9,500หนึ่งนะครับเด้อออกค่ารถเอาครับ9,500นี่เอาเบิ้งทางไอ้หันหน้าทางนี้ลูกนี่ เป็นงัวขอบหูดำนะครับเนาะนี่เบิ้งหน้าตรงนะครับ9,500นะครับ นี่ละ เอามักตัว9,500หรืออยากจะจับใส่กับเบอร์ใดๆเหมือนเด้อครับเด้อ นี่เบื้องด้านซ้ายนะครับเบื้องสีสัดนี่แหละ9,500เบื้องมุมนี่ เบื้องมุมสูงน้ำบัดนี้พี่น้อง ดูมุมสูงให้เบื้องหลังเบื้องได้หลายมุมนะครับพี่น้องครับ ตำหนิไม่มี เบื้องเรียบเห็นว่าพี่น้องครับว่ามีปัญหาดอก เลือกเอา นี่เป็นงัวเครื่องดำ นะครับ นี่ละ9,500มีเอกสารให้สุโตด้วยครับแล้วก็ ออกคารถเอานะครับเนาะถ้าเอา2ตัว3ตัวก็ที่ส่งให้ฟรีพร้อมหมดแหละพี่น้องเอา
หรือว่าผู้ใดอยากได้ชุดตั้งฟาร์มตัวที่3กับเบอร์1เบอร์2ก็ส่งฟรี150โลค่ะ
โอ้ถ้าเป็นชุดตั้งฟาร์ม3ตัว1 2 3นี่ครับพี่น้องครับก็ส่งฟรีให้อีก150โลอยู่นะครับเนาะ
จ้ะ
หรืออยากได้รถหลายก็นี่เอา3ตัวเอารถมาแก้วก็ได้นะครับพี่น้อง
จ้ะ
นี่3เบอร์ละเบอร์ที่4ครับ
เอาตัวนี้ค่ะ
เบอร์ที่4เราจะพาไปเบิ้งฟังทางนั้นนะครับพี่น้องเอาค่อยๆเบิ้งไปตัวใดสิถึกใจนะครับเนาะ ตัวนี้ก็ ใส่ใหญ่ขึ้นกันพี่น้องครับใหญ่ขึ้นมาอีก ตัวนี้นี่อายุจักเดือนลูกพอไดครับ
อายุ 8 เดือนค่ะ ลูก CY133
8 เดือน CY133 นะครับ สูงเท่าไรแตง
สูงกับประมาณ 127 ค่ะ
127นะครับพี่น้องครับ CY133 ค่อนข้างที่จะอ้างลึกดี ตัวนี้เท่าไหร่นี่
13,500 ค่ะ
ตัวนี้ 13,500นะครับพี่น้องครับ
ส่งฟรี 150 โล
อันนี้ส่งฟรีให้ 150 โลนะครับเนาะ นี่ ตียังพาเบิ้งอ้อมมานี่ครับ นี่เบิ้งหลายๆมุมหลายๆเหลี่ยมใช่กันครับ 13,500 นี่ ขอบหูดำบดนะครับ แนวหลังนะครับ เบิ้งกะคักกะ อ้างดีเด้ครับพี่น้อง เบิ้งมุมนี้นะครับเนาะ นี่ 13,500 กะค่อนข้างที่จะตัวใหญ่อยู่ สูงกะประมาณ 127 เด้อครับเด้อ นี่ เครื่องบด ก็หางตัวนี้ก็กลมเปใหญ่นะครับเนาะ เครื่องบด เอา นี่นะครับพี่น้อง แดดมาแล้วนะครับ อันนี้เบอร์ที่ 4 เด้อพี่น้อง เบิ้งอีกก่อนที่จะไปเบอร์ที่ 5 ครับ ดูมุมนี้ ตัวที่ 5 ครับแต่
ตัวนั้นจ้ะ
ตัวที่ 5 ตัวนี้ก็ที่สวย smooth ขึ้นมาอีก กล้ามเนื้อเริ่มเต็มขึ้นมาเลยนะครับ มู้นี้ก็จะใส่ 130 ขึ้นละมั้งตัวนี้
จ้า
ตัวนี้ลูกพ่อใดครับ
ตัวนี้ลูกกัปตันค่ะ
กัปตันพารวยนะครับพี่น้อง กัปตันพารวย อายุจักเดือนแล้วครับ
อายุ 9 เดือนค่ะ
ตัวนี้ 9 เดือน ส้นสูงอยู่เท่าไหร่ครับ
สูงกะ 130 ค่ะ
อันนี้ใส่ประมาณ 130 ได้เด้อครับพี่น้อง ตัวนี้ค่อนข้างที่จะเต็มขึ้นมาหลายเลยเด้อครับพี่น้องครับ เอาเบิ้งให้เบิ้งกล้ามเนื้อกล้ามท้ายนะครับ เดี๋ยวแผ่นหลังยังเบิ้งครับ เดี๋ยวพาเบิ้งราคาก่อน กะแข้งขาเหยียดดี ตัวนี้แตงเปิดที่
17,500 ค่ะ
ตัวนี้ 17,500 เด้อครับพี่น้องครับ 17,500 กะสิได้ความสวยงามขึ้นมาอีก ถือว่าหลายเติบเลยนะครับเนาะ เอาเบิ้งหูนะครับพี่น้องครับ หูสั้นหูยาวส่ำใดเบิ่งเอานะครับ บ่ถึงปากดอกพี่น้อง นี่แผ่นหลังนะครับ อยากให้เบิ่งแผ่นหลังเบิ่งร่องหลังนะครับ เดี๋ยวให้เบิ่งเงาหางกันเป็นจั่งใดนะครับเนาะ นี่เบิ่งเอา เบิ่งใกล้ๆนี่แหละครับผม เอาเบิ่งด้านขวานะครับ นี่ ตัวนี้เหลี่ยมดีเด้อครับพี่น้องครับ เอา ยาวดี อันนี้เบอร์ที่ 5 นะแตงเนาะ
จ้า
เบอร์ที่ 5 นี่ มานะครับ นี่ เบิ่งมุมนี่ เบิ่งท่ายืนดีๆ 17,500 ตัวเนาะ
แม่นค่ะ
17,500 ดูสวยๆเลยมุมนี้ ตัวต่อไปตัวที่ 6 ครับ พี่น้องครับ เบอร์ที่ 6 กะสิพามาเบิ่งอยู่ทางนี้เด้อครับพี่น้องครับ ตัวนี้ก็แดงเข้มเลยเด้อพี่น้อง ตัวนี้งัวจักเดือนแล้วน้องแตง
งัว 7 เดือนค่ะ
7 เดือน ลูกพ่อใดครับ
ลูก SK581 ค่ะ
ลูกของพริกแดงเด้อพี่น้องครับ SK581 สูงอยู่เท่าไหร่นี่
สูงกับประมาณ 125 ค่ะ
ใส่ประมาณ 125 แดงเข้มเลยเด้อพี่น้องครับ ตัวนี้ เอา เขานี่ผู้ใดอยากให้เฮ็ดก็เฮ็ดได้เด้อครับพี่น้อง
จ้ะ
นี่นะครับ SK581 นะครับเนาะ อ่ะนี่นะครับตัวนี้แตงเปิดเท่าไหร่
13,500ค่ะ
ตัวนี้ 13,500 เด้อครับพี่น้องครับสีบ่มีปานบ่มีด่างเนาะ
จ้ะ บ่มีค่ะ
สีไม่มีปานไม่มีด่างแดงย่างเข้มเลยเด้อพี่น้องครับเดี๋ยวผมสิให้น้อง พยายามใช้น้องยางไปทางพุ่นนะครับพี่น้องครับแดงเข้มนะครับเนาะ นี่เบิ่งชัดๆนะครับเดี๋ยวมาดูด้านหน้านะครับอันนี้เบอร์6เด้อพี่น้องเด้อแดงเข้มแล้วก็โบดจัดนะครับ นี่ นะครับให้เบิ้ง แผ่นหลังนะครับเนาะ แดงเข้มๆเลย โบดจัดนะครับเนาะเบิ้งสีมุมนี่นะครับ สีจริงบักงามเลยเด้อผู้ใดบ่ท่านโตคลิปที่แล้วแดงๆคือกันนี่แหละพี่น้องครับมาเอาตัวนี้ไป
จ้ะ
นะครับ นี่เดี๋ยวที่พาไปเบิ้งด้านขวาของน้องนะครับยางไปลูกนี่เบิ้งสี นี่นะครับ เบิ้งเอาเราจะพาดู สีด้านขวาของน้องเขานะครับเนาะ เด้อ เดินอ้อมให้ดูนะครับ นี่นะครับ นี่ด้านขวานะครับเนาะ ตัวที่6นะครับพี่น้องครับ นี่ ตัวที่6มาคู่ใดตัวที่7เอาตัวใดแต่
เอาตัวนี้ค่ะ
ตัวข้างกันนี่เนาะ
จ้ะ
ตัว ที่7นะครับพี่น้องตรงข้างกันนั่นแหละพี่น้องครับ เดี๋ยวต่อไปสิพาเบิ้งเบอร์7นะครับตัวนี้ก็แขนดีขึ้นกันเอา เบอร์ที่7น้องจักเดือนแหละครับ
ได้8 เดือนค่ะ
8 เดือนลูกพอได้
ลูกสติงเล่ค่ะ
ลูกสติงเล่เด้อครับพี่น้องครับสูงเท่าไรแตงนี่
สูงกับประมาณ127 28ค่ะ
สูง127 128เด้อครับพี่น้องตัวนี้ไอ้กล้ามไทยเต็มนี่ดี
จ้ะ
ลูกพ่อใดนี่
ลูกสติงเล่ค่ะ
เอ้ยลูกไอ้ เท่าไหร่นี่ตัวนี้
14,000ค่ะ
ตัวนี้ 14,000เด้อครับพี่น้อง ถ่ายยกคู่กับใส่กับเบอร์6นี่รถที่เศษว่าแตง
ลดค่ะโทรมาคุยได้เลย
โทรมาคุยได้เลยครับมาคูเบอร์6เบอร์7นี่ครับผม
จ้ะ
นี่นะครับเดี๋ยวเบื้องด้านหน้าตัวนี้หลังเต็มดีขึ้นกันนะครับหูสันๆบรามันสวยๆเดี๋ยวจะ ให้เบื้องล่องหลังนะครับเนาะ นี่นะครับหลังเปๆนี่แหละครับผม นี่เบื้องด้านขวา ของน้องเขา นะครับ เดี๋ยวติดท้ายเบื้องมุมกว้างๆให้เบื้องนะครับอันนี้ นี่เบื้องได้หลายมุมใส่กันนะครับ นี่ นี่เด้อเขาให้มุม อย่าบอกไปลูก นี่ให้เบื้องเงาหางเบื้องสาไปเด้อครับพี่น้อง นี่จะให้ น้องยางวนหมุนไปนะครับ พี่น้องครับคู่นี่ มันก็อยู่น้ำกันดีเลยพี่น้องอ่ะ นี่ เดี๋ยวเสียเบื้องเดี๋ยวเอาตัวแดงออกกัน
ยกคู่ไปรถค่ะ
นี่เอายกคู่ไปเลยพี่น้อง นี่แหละหมื่นเท่าไหร่14,000แต่
แม่นค่ะ
14,500หนึ่งไหมพี่น้องครับ คู่นี้ดูนานๆหน่อยนะครับเด้อ เบอร์6เบอร์7เบอร์8แตงเอาตัวไหน
เอาตัวนี้ค่ะ เอาดูกหมูนี่
เบอร์8สิมีดูกหมูให้อยู่ด้วยครับโอเค อ่ะ นี่นะครับ ตัวที่8นะครับเนาะกติฟ้ามาเบิ้งดูกหมู ตัวนี้นะครับพี่น้องครับตัวนี้งัวจากเดือนลูกพอได
ตัวนั้นกับงัว8 เดือนค่ะ ลูกฮุตตัน
สูงเท่าไหร่ครับ
สูงกับประมาณ125บวกๆอะค่ะ
ครับผม ตัวนี้แตงเปิดเท่าไหร่
15,500ค่ะ
ตัวนี้15,500เด้อครับพี่น้อง
จ้ะ
งัวดูกหมูตัวนี้ตัวแดงตัวใหญ่ตัวหนานะครับเนาะ นี่เบิ่งเอานะครับเบิ่งแผ่นหลัง
มองปลายหูน้องจะมีอันนี้นิดนึงนะคะ
ด้านขวาแม่นบ่
แม่นจ้ะ
ปลายหูด้านขวาไปนิดนึงเทียบจะบ่เห็นเลยพี่น้อง
จ้ะ แล้วก็อยู่หมองขาน้องจะเป็นลำปีแต่หลุดออกแล้วเหลือแต่สิเป็นแผลเป็นละค่ะมัน
โอ้ ตรงขานี่ก็สิเคยเป็นลำปีมาแต่ว่าตุ่มหลุดแล้วนะครับเนาะ
จ้ะ
นี่แต่ว่าถ่ายเต็มดีๆเบิ่งเขาก็หมอเงาหางพี่น้อง มักตัวใดชุดใดเลือกเอาเด้อพี่น้องครับ
เป็นแค่สองตุ่ม
เลือกเอานะครับเนาะ นี่แดดกำลังสิออก เบิ่งมุมกว้างๆน้ำครับ นี่หลังเปๆ นะครับ นี่ แดดออกแล้วนะครับเอาเบิ้งหลายๆมุมใส่กัน เดี๋ยวเด้อ พยายามไว้ใส่แดดให้กับเบิ้งกระคักกันที่น้อง เดี๋ยวได้อย่าไปลงอย่านาไปอีกนี่จะได้เห็นมุมนี้ อันนี้เบอร์ที่8เนาะ
ค่ะ
เบอร์ที่9ครับอันนี้
เบอร์ที่9เอาเป็นตัวผุ่นก้อนก็ได้ค่ะจังมาแม่ลูก
เบอร์ที่9 เดี๋ยวนะครับพี่น้องอยู่ฝั่งทางนี่นะครับเด้อเดี๋ยวสิพายยางเบื้องตัวหนาๆนะครับ นี่พุ่นตัวที่9อยู่พุ่นพองัวบางตัวกับบ่ได้ผูกเด้อพี่น้องครับว่ามันยางอยู่นี่แหละ ตัวที่9ตัวนี้หนาเลยเด้อครับพี่น้องโอเคผู้ใดมาของดีเดี๋ยวผมสุจิน้ำเบิ้งให้ ตัวนี้ลูกพอได้แต่ง
ลูกซูเปอร์เอ็กค่ะ
โอ้จักเดือนเหรอตัวนี้
ได้6 เดือนกว่า
ตัวนี้หนาย่างคัก6 เดือนสูง
สูงกับประมาณ120บวกๆอะค่ะ
เท่าไหร่ครับตัวนี้
19,500 ค่ะ
นี่ตัวประเภท19,500นี่พี่น้องจะได้งามแล้วก็หนังหนาหนังย่นขึ้นมาอีกหลายเติบนะครับเนาะ นี่แหละไผกำลังหาอยู่หรือว่าท่านคลิปที่แล้วมาตัวนี้นะครับ นี่เงาหางบักใหญ่เด้อพี่น้องครับ นี่เด้อก็ให้เบิ่งเงาหางเอาพอไปลูก ออกมาออกมานะครับ นี่เบิ่งเงาหางนี่เบิ่งสีนะครับเนาะ ก็ให้เพิ่นไล่มาพี่น้องเพราะว่ามันขี้ตมตรงนี้นี่เบิ่งมุมไกลๆไปน้ำนะครับนี่19,000ผู้ใดมัก หนังย่นย่นยุ่ยๆนะครับเนาะ นี่เอายืนมานี่ลูก นี่นะครับ เอา มักแบบนี้ก็มาเอา ย่นแท้ยุ่ยแท้ตัวนี้ นะครับ มักตัวใดเลือกเอาได้พี่น้องเรื่องเอาหางใหญ่ๆตัวต่อไปครับผม
เอาแม่ลูกค่ะ
ต่อไปสิเป็นแม่ลูกเดี๋ยวให้เพิ่นจับมาให้ดีๆเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวรอแป๊บนึงครับผมเดี๋ยวมายืนให้เบิ่งดีๆเนาะ เอาพี่น้องครับ คู่นี้ที่เด็ดเลยนะครับ เป็นแม่ลูกโตแม่หนังย่างย่นนะครับ จังที่บอกไว้ตั้งแต่ต้นคลิป เอาแตงตัวนี้ลูกพ่อใดจักเดือนละ
ลูก CY096 ค่ะ ตัวสุดท้ายแล้ว ได้อายุได้ประมาณ 6 เดือน
6 เดือน CY096 แม่ท้องไปนี่
แม่ผสม KF31 ค่ะ
โอ้ แม่ใส่ KF31 เด้อครับพี่น้อง จ้ะ นี่ล่ะเบิ่งเอาเด้อครับ ลูกจังซี่แม่แบบใดให้พี่น้องเบิ่งเอา
จ้ะ
แม่สูงเท่าใดนี่
ใส่ 140 นี่ล่ะค่ะ
ใส่ประมาณ 140 เด้อครับ เป็นลูกตัวที่ใด
ตัวที่สองค่ะ
ตัวที่สอง ย่นย่างคักเด้อครับ ลูกตัวนี้พี่น้องเบิ่งตัวจริงเอา บ่หนาบ่เอาเงินนะครับ ตัวนี้แข้งขาก็ใหญ่ ย่างลึก เอาสองรุ่นสามเนาะ
จ้ะ
ตัวนี้เป็นตัวที่สองเนาะลูก
แม่นค่ะ
ตัวต่อไปสิลูกที่สาม เอาฟังราคาก่อนนะครับ แตงเปิดเท่าไหร่
47,000 บาทค่ะ
47,000 ผู้ใดมักของหนาๆ ย่นๆ ย้วยๆ กะมาเอาคู่นี้ครับพี่น้องครับ รับรองว่าเด็ดแน่นอน 47,000 เดี๋ยวสิพาเบิ่งเงาหางของลูกเด้อครับพี่น้องครับ นี่ อย่างใหญ่ แม่กะอ่าง
ๆ อันนี้พลังน้ำนมล้วนๆ เลยนี่
ลูกก็ได้อันอ้างได้แม่นะครับพี่น้องครับ อันนี้พลังน้ำนมล้วนๆ นะครับพี่น้องครับ ไปคัดมาให้พี่ให้น้องได้เลือกได้ชมแบบเต็มๆ นะครับ นี่แม่ยางอ่างเลยเด้อพี่น้องครับ บ่รู้ว่าจะเห็นบ่นะครับเนาะ เออ เอาลูกถอยไปลูกถอยไป เออ นี่ เอาเบิ่งหน้าแม่เพิ่น เอาคน เออ คนมาอยู่ทางนี้เลย โอเค นี่นะครับ หูหนึ่งนะพี่น้องครับ นี่จนด้วย ตำหนิบ่มีหยังเนาะแตงเนาะ
บ่มีค่ะ
นี่ หูสั้นๆ หนึ่งแม่เพิ่นก็ได้ นี่ เอาจอดกันลูก ให้เบิ่งไกลๆ เอายืนดีๆ ยืนดีๆ อ่ะ เดี๋ยวเบิ่งมุมไกลๆ ไปนี่ เออ โอเค เอา นี่นะครับ
มักนำก้นคนตัวเพิ่นนี่
มักนำก้นคนฮู้ๆ เด้อครับพี่น้องครับตัวนี้ อ่ะ นี่ เบิ่งหลายๆ มุมใส่กัน พลังน้ำนมล้วนๆ นะครับ เบิ่งเอา
บ่แยกเด้อค่ะเพื่อมีคนโทรมาแยก
อันนี้ เผื่อมีคนโทรมาแยก อันนี้บ่แยกเด้อครับพี่น้องครับ อ่ะ โอเค
ถ้ายกก็ยกไปโลดค่ะ
อ่ะ ตัวนี้ก็ไปคลิปนี้น่าจะมีให้ประมาณนี้เนาะแตงเนาะ ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบ ขอพอไว้แค่นี้ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ